บ่แม่นบิดหยังได้บิดล้อผู้บ่าว บิดล้อผู้บ่าวจ้าบิดล้อผู้บ่าว นั่น พ่อผู้บ่าวล่ะบ่ไปเลยบัดนี้
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
กลับบ้านเรา อืมมาช่วยพี่ลำใหญ่เสร็จเราก็กลับบ้านนะคะ แล้วพี่ลำใหญ่จะมาส่งด้วยนะคะตอนนี้
นี่พี่เพชรกลับก่อนเด้อพี่เพชร
เพิ่นซื้อหยังก่อเพชรติ
ซื้อเพชรซื้อเพชร
โอ้
อันนั้นกับพี่เพชรคือกันพี่เพชรสิไปละเด้
พี่เพชร พี่เพชรเออเพชรบ่ไปส่งเพชรติเพชรโอ้เพชรตัดเพชร
อ
<laughs> เออ
เพชรเพชรนั่นจอบจอบเล่งตะไคร้เพชรนั่น
เพชรตัดเพชร อืม
รุดโซ่แล้วว่าแล่นรุดกระหล่น
ตัวก็เลยหูสั้นทีดี
เข่าแห้ง
<laughs> กลับบ้านแล้วจ้า
ขากล้องกัน
ไปไปไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ไปบัว <laughs> เลือดล่มดี <laughs> ยางมากะตดปอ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 ดเออพี่ลำไยยังไม่ทันได้ออกมาอยู่ ทางนี้สิฮอดบ้านเรา <laughs> บ่ถาผู้บ่าวติ ถาผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวว่าสิมาส่งอยู่ <laughs>
เอาเจ้าตัวผูกมาครับพ่อ
โซผูกมีตังไว้ก็มีเพชรไว้ก็อยู่แล้ว อุ้มบุญบ่ไปใส่ดอก
พูดเนี่ยหงายท้องอยู่
โอ้ผู้บ่าวลำใหญ่เดินตามตูดมาแล้วนะคะจะมาส่งสองสาว
มวนไหล
มามา ลัดซ้ายลัดขวาอยู่ เอ้ย
เอออันนี้กระถาน้องอยู่
ยันน้องบ่ไปเนาะ
สั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่กันสั้นไปบ่ได้
<laughs> ขาสั่นคือเดินไว้แท้เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ก็ย่างถาผู้บ่าวได้บัดนี้ อือบิดซ้ายบิดขวาอยู่นี่ บ่แม่นบิดหยังได้บิดล้อผู้บ่าว บิดล้อผู้บ่าวจ้าบิดล้อผู้บ่าว นั่น พ่อผู้บ่าวล่ะบ่ไปเลยบัดนี้ เสร็จเลย โอ้ยลูกสาวข่อย
ไปบ่ไป
พ่อผู้บ่าวมาพ่อกะดิขาปานใดก็บ่ยอมย่าง ลืมน้องชั่วขณะ ไป
ดูป้าเขาถ่ายนะ
ไปเลยครับไปเลยครับ ผู้บ่าวคัดถ่ายผู้บ่าวคัดถ่าย
ตะเว้นที่ตกดินแล้วพี่น้องเฮ้ยคุ้ม
ถนนนี้โมกหอมจอง
คุ้มถนน
<laughs> พูดอ่ะบึง
มื้อแรงสิมาอีกบ่ฝนนี่
บ่ บ่บ่บ่ขั้วอุ่มบุญเลยขั้วแต่สาวปีเลยเออ มักแห้ง
ไม่อยากให้หนีอ่ะเนาะ
<laughs>
อ้าวแม่เจเจบอกไม่ขาดคำเนาะบอกว่าให้ดึงโบออกก่อน ดึงออกจริงๆอ่ะเนาะ
พี่ลำถอดให้เลยแม่นบ่
บอกบอกบอกพี่ลำไม่ดึงสิเพื่อบอกให้อันพ่อเสมบอกให้พ่อเสมดึง
บอกบอกให้
เออ
อันบอกให้พวกควันเอาออกแล้วออกบ่ทันพี่ลำถอดให้ก่อนแล้วโบนั่น
พี่ลำพี่ลำบอกว่าเดี๋ยวตอนให้เอง
อ่าบ่ต้องยากบ่ต้องยาก
ดึงเอาเป็นตัวประกันเลย
<laughs> เอาโบไว้เป็นประกัน <laughs>
เอาแล้ว
มัดจำสาวปีไว้ก่อนว่าซั่นพี่ลำว่า
ไปทางนี้
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝ่าวน้ำพี่ปี เออ น้ำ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  เดินมาก็ไม่ไกลนะคะแป๊บเดียวเอง พี่ปีไปเล่นดินบนอกโลกเลย มวนแห้งเลย มวนอันเล่นดิน เอาพ่อแม่นกล้องเจ้าใบตี <laughs> ลูก
วันนี้มีตลาดนัดบ่
แม่นมื้อนี้วันศุกร์ เออ เจ้าบ่ฮู้ติแม่ขาย ข่อยขี่รถผ่านไปซื้ออันเสื้อน้ำมันข่อยว่าพ่อใหญ่ศรีมาซื้อกับข้าวไปพร้อมบ่ซื้อกับข้าวหยังตลาดเขาบ่ทันได้กางอยู่ <laughs> อื้อ เขากำลังตั้งห้านตั้งฉาก อืมเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่นั่นเลยเนาะ เอาเดินเร็วๆเดินเร็วๆพี่ลำใหญ่ไม่ทันสาวๆแล้ว สาวๆนำหน้าไปแล้ว มาส่งน้องๆนะคะ อืม บ่มีแอะเลยสาวอุ่ม นับมือแห้งตาอัน เพลงออกเพลงออกตีอุ่มบุญ พุ่งกลางพุ่งกลางสิ ไหวบ่คนถือกล่องข้างหลัง <laughs> โอ้แม่ขายมาไปบ่ได้แล้วบ่มีขาว่าสันว่า ไม่กันสันแบดเบิด ใส่อ้อมไปใส่ โอ้
ไปร้านค้า
อ้อมไปร้านค้า
เอาไปยังตลาดค้า
เจ้าอ้อมไปมองอื่นบ่ได้ติ <laughs> พุ่น สาวปีเพิ่นก็แหย่กันไปแล้วพุ่น เต็มทางอะโหลดเนาะสองสาวแม่ เอ้ย อืม
ให้แม่ค่ายปิดให้หน่อย
ไปแล้วไปแล้วตีกูแล้ว
ปวดมือ
เพิ่นสิเฝ้าหยัง แม่ขายบอกปวดมือแล้วว่าซั่นว่า
อ่านออกไหม อ่าอ้วน อ่านมาเองก็อ่านหน่อยวะ
สวัสดีครับเออ
โอ้ย ไม่ออกมอง โอ้ย
อ่านบ่ได้ยังว่า
ถือไก่ถือนี่ล่ะ
อันถือไม้กันสั่นล่ะมันสั่นอ่านบ่เห็นตัวหนังสือก็ยังว่า <laughs> เดินเดินแล้วมองไม่เห็นตัวหนังสือเห็นบ่
ปลาหมึกย่างข้างหน้าโอ้ปลาหมึกย่างเหมือน ปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่าง
สามปีก็จะอุ้มสิกินปลาหมึกย่างเต นั่นมีเสียงแล้ว <laughs> ไปอุ้มว่าอยากอยู่อยากอยู่อุ้มว่า สองสาวคือฝ้าวแท้ร้านค้าอยู่ข้างหน้านี่คือย่างตรงดิ่งดิ่งดิ่งแท้เนาะ ฝ้าวแห้งแท้ <laughs>
อ้วนเอ็งอ่านไหมวะ
โอ้เสียงองครักษ์เพิ่นพากันขึ้นอยู่เทิงกองฟางพุ่นกองบักยางใหญ่เว้ยอยู่สุดยอดเลย
เออบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้แม่ค่ายปิดให้ก็ได้บอกปิดให้ก็ได้แม่ค่ายปิดให้อ่ะตัวเล็กเนี่ย ฮะ เออปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวมันทับ เออแล้วทำอย่างนี้มันจะหมุนนะ
ผู้บ่าวเดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะนี่ โค้งโค้งเลี้ยว เลี้ยวลูกเลี้ยว สาวอุ่มแล้วสิหอดบ้านก่อนหมู่เนาะ เอิ้น เอิ้นเพชรเอิ้นตังเอิ้นทองมากว่าสันยาเวยาเวว่าสัน <laughs> ไปท่องไป หุ่นเด้
เฮ้ย
นำมาเบิ่ง
เหรอ ยัง ว่ายังไม่ใช่
บ่เห็นแต่แม่แล่นแม่ลี่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง
อืม โอ้ขอบใจ
เพิ่นนำเบิ่งลูกสาวแม่เล่นกับแม่ลี่เพิ่นนำเบิ่งลูกสาวผู้บ่าวมาส่ง มาส่งอันลูกผู้สาว
โอ้สาวมาเฮือนบ่ไปส่งผู้สาวกลับเฮือนมาได้ดอก
<laughs>
ย่านย่าน ย่านผู้บ่าวรัดข้างทาง
เออ
แล้วย่านบ่ฮอดบ้านนะ
เออ
มันก็ต้องมาส่งผู้สาวแหม่เนาะ
เนาะ
ยามแรงดี ให้กลับบ้านบ่ได้แล้วเดียว
ยังกะเว้นบ่เป็นหยังแม่นบ่
นี่มันสิค่ำแล้ว
อันนี้คือบ่ไว้ใจผู้สาวแม่นบ่จ้ะนี่
ไว้ใจแล้ว
<laughs> ผู้สาวแต่เล่นแต่อโพดนั่นนั่น ผู้สาวจวดอโพดเนาะ
ต้องมาส่งให้
เอออุ้มบอกใจเย็นใจเย็นอุ้มว่า <laughs> ตังเอ้ยใจเย็นหรือเขาใหญ่เขาอ้วนคือหยังนี่คุณ นี่นะบ้านลุงปอดลุงปอดแม่เลี้ยนนี่ที่บ้านนี่ผุนสร้างเพิ่นสร้างง่าสร้างง่าเพิ่นซื้ออันหลุยเด่นโอ้ซื้อหยังเกาะ หืมลืมซื้อแล้วซื้อหยังเกาะไม่ขาย
คือหยังวะ
หืม
จำชื่อบ่ได้
จำซื้อบ่ได้แล้ว
หัว
เออหลิวหลิวพี่หลิว พายหลิว นี่กอไผ่งามๆ เศร้าแล้ว <laughs> ย่างผ่านต้องได้กิน โอ้โห
เงินแล้วเขาขายมาตั้งแต่ก่อน
จุ๊บ ปุ๊บเออเอาเอาพ่อไปแล้ว ลูกบ่ได้สนใจแล้วเอาลูกบ่สนใจพ่อแล้วเอา
ไปอุ้มไปถึงบ้านก่อนไป
แซบแซบขอให้ได้แวะว่าสั่นว่า
เฮ้ย
เอ๊ะอย่าไปจกปากน้อง
แน่แน่แน่
ไป
เอาไปที่ฮอดบ้านก่อน
เฮ้ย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 
ได้ฮอดบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฝ้าน้ำมีเพชรมีตังเฮ้ยเฮ้ย อุ้มแล้วเนาะสิหอดบ้านก้นหมู่
เอาใช่สูงนี่ก็
<laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> อันนี้เราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บายบายจ้า ไป เอาไป เปลี่ยนกันจูงไป
น้ำมูสู
อันบ่เตี้ยหลังเจ้าก็ใส่เกวียนเอาแหม่แม่ค่าย เจ้าเฮ็ดเกวียนให้แหม่ ไปเลยบัดนี้ บ่ต้องได้จูงยาก
จะมางอเหยียบข้างไข่